สำหรับนัทนะว่าตอนนี้ Pherone Plus คือเพื่อนสนิทของนัทเพราะเป็นเพื่อนที่นัทรู้จักมา 7 ปีแล้ว เป็นเพื่อนที่คอยแนะนำแต่เรื่องราวดีๆทำให้เราดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้นัทสวยขึ้นละมุนขึ้น แล้ววันนี้พอครบรอบ 7 ปีอะนัทไม่เหงาแล้วอะทุกวันนี้นัทมีทั้งพรีเซนเตอร์มี brand ambassador หรือว่ามี Friend of Pherone ที่มาช่วยนัทอะบอกหรือว่าโปรโมทอะเยอะมาก ก็เป็นความรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ทำไมคอนเซปต์ Pherone 7 ปีถึงต้องเป็นเทพ เพราะจริงๆส่วนตัวนะเป็นคนแบบ สวย 50 ดวง 50 สำหรับการถ่ายโฆษณาครบรอบ 7 ปีในวันนี้นะคะนัทก็รับบทเป็นเทพีอเทนาเทพแห่งสติปัญญา แรงบันดาลใจแล้วก็ความกล้าด้วย คิดว่า character เนี้ยเหมาะกับนัทมาก
ดีเนาะเลิศไม่ไหว
วันนี้นะคะโยชิก็มารับบทเป็นเทพนะคะ เป็นเทพอโฟไดค่ะ เป็นเทพแห่งความรักแล้วก็ความสวยงามค่ะ แล้วเราก็เหมือนเติบโตมากับฟิโรเน่ดีใจที่ได้อยู่คู่กับฟิโรเน่มาถึง 7 ปีค่ะ โยไม่อยากให้มองว่าฟิโรเน่เนี่ยเท่ากับโยชินะคะ แต่โยอยากให้ทุกคนมองว่าฟิโรเน่เนี่ยเป็นความสวยที่ดีที่สุดในเวอร์ชันของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยเขื่อนนะคะ วันนี้ก็รับบทเป็นเทพเจ้าซูสนะคะเป็นราชาแห่งทวยเทพซึ่งจริงๆแล้วฟิโรเน่เนี่ยไม่ได้เฉพาะสำหรับคนที่เป็น transgender woman หรือว่าผู้หญิงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคนที่เป็น LGBTQ+ อย่างเงี้ยก็สามารถทานได้หมดเลยค่ะสำหรับหมวยนะคะ ก็ไม่อยากให้มองว่าฟิโรเน่เนี่ยเป็นใครกินได้หรือใครกินไม่ได้หรือใครกินดีที่สุดนะครับสำหรับหนูเนี่ยมองว่าฟิโรเน่เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากทานและผิวพรรณดี แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ
มิวกี้ปรายานะคะ คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะ วันนี้นะคะมิวกี้มารับบทเป็นเทพเฮรายินดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าได้เป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะ ที่ฟิโรเน่คิดถึง แล้วก็รู้สึกได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าฟิโรเน่เนี่ยคือสามารถบิวทั้งผู้หญิงนะคะ หรือว่าสาวสองเนี่ยให้เป็นผู้หญิงที่มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลีน่าจังนะคะ รับบทเป็นเทพเฟย่าฟิโรเน่เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ดีมากค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยอายุเนี่ย63 แล้ว ใครๆก็ชมว่าดิฉันเนี่ยเป็นสาว 2,000 ปีค่ะ
ซูซี่วาดีค่ะ ก็มาเป็นเทพดิมิเทอร์ ตอนแรกซูซี่เข้าใจว่าฟิโรเน่เป็นผลิตภัณฑ์ของสาวประเภท 2 แต่ผู้หญิงก็ทานได้
ชื่อดิวนะครับ ได้รับบทเป็นเทพโพไซดอนฟิโลเน่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรที่โคตรปัง มันคือปังมากๆ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่จะต้องได้รับบทมาเป็นเทพโพไซดอน
สวัสดีค่ะเนตตี้สไปซี่ค่ะ
สวัสดีครับซันลอยพินิจควรศิริครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการครบรอบฟีโรเน่7 ปีค่ะ
เหมือนกันครับ แล้วก็รู้สึกตอนแรกมาประหม่ามาก แล้วก็พอได้เริ่มทำงานก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากครับ เป็นฟิโรเน่อีกยิ่งทำให้แบบสุดยอด
And action.
เจ้าแม่ครับ ขอให้ผมได้เจอเนื้อคู่ภายใน ตอนนี้เลย โทษครับ ควันเข้าตา
ขอให้นะคะฟิโรเน่นะคะเป็นฟิโรเน่ที่อยู่กับสาวสองแล้วก็ผู้หญิงนะคะหรืออาจจะเพศอื่นๆก็ได้นะคะเพราะว่าทุกเพศนะคะสามารถกินฟิโรเน่ได้ค่ะ
และคงไว้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบยั่งยืนยาวนานคนใช้ทั่วประเทศทั่วโลกไปเลยค่ะ
ขอให้ปังๆนะคะ
ปังๆนะครับ